สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ บริษัทศรีสะเกษกิจเจริญไทยจำกัดค่ะ ร่วมกับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษเหล่ากาชาดจังหวัด หอการค้าจังหวัด และภาคเอกชนนำพนักงานบริษัทนักเรียนนักศึกษา ร่วมใจบริจาคเลือด เพื่อส่งช่วยคลังกลางระดับประเทศที่กำลังขาดแคลนเลือดในการช่วยผู้ป่วย เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 4 ธันวาคม 2563 ค่ะ ที่บริษัทศรีสะเกษกิจเจริญไทย อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมกับสถานศึกษาอาทิ วิทยาลัยเทคนิค วิทยาลัยการอาชีพ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานประกันสังคมจังหวัดศรีสะเกษธนาคารไทยพาณิชย์ โรงพยาบาลศรีสะเกษและเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคมของทุกปี โดยได้นำพนักงานและนักเรียนนักศึกษาที่สมัครใจเข้าร่วมบริจาคโลหิตไว้ช่วยเหลือผู้ป่วยตามโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ โดยเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษจะได้นำเลือดที่ร่วมบริจาคส่งสำรองไว้ที่คลังกลางกรุงเทพมหานคร ที่กำลังประสบปัญหาเลือดขาดแคลนอยู่ในขณะนี้การร่วมกันบริจาคโลหิตของพนักงานบริษัทได้กระทำมาเป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่อง เพื่อเปิดโอกาสให้พนักงานได้ร่วมสร้างกุศลในการบริจาคเลือดให้กับผู้ป่วย ที่มีความประสงค์ในการรักษาตนเอง ถือเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ พร้อมกันนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9โดยมีนางมัลลิกาพุทธิชาตินายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษนายธนัทพันธ์วิสิทธวงศ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษและดร.ศรีวรรณเกียรติสุรนนท์ประธานผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษร่วมเป็นเกียรติในครั้งนี้ด้วยนายกิตติวัฒน์เกียรติสุรนนท์กรรมการผู้จัดการบริษัทศรีสะเกษกิจเจริญไทยจำกัดกล่าวค่ะว่ากิจกรรมบริจาคโลหิตเป็นกิจกรรมดีๆที่ทางบริษัทศรีสะเกษกิจเจริญไทยได้จัดขึ้นปีละ2 ครั้งคือในช่วงของวันแม่และวันพ่อ อีกทั้งในช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิด ทางบริษัทได้มีการดูแลจัดการเรื่องความปลอดภัยของผู้มารับบริจาคโลหิต ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือ การจัดเตียงแบบเว้นระยะ ผู้มารับบริจาคต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วย เพื่อที่จะให้ผู้มาบริจาคโลหิต มีความมั่นใจในการรับบริจาคในครั้งนี้ กับมาตรการป้องกันโควิด -19 ทั้งนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ผ่านมา และประชาชนอาจจะกังวลถึงความเสี่ยงติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ในขณะเดียวกันความต้องการใช้โลหิตก็ไม่ได้ลดลง เลือดในคลังจนโลหิตสำรองลดน้อยลงไปเรื่อยๆ จนเกิดวิกฤตขาดแคลนเลือด จึงเล็งเห็นความจำเป็นในการรณรงค์ให้ประชาชน มาร่วมกันบริจาคเลือดเพื่อให้มีโลหิตสำรองเพียงพอ ที่จะสามารถช่วยชีวิตคนไทยได้ ประชาชนที่อยากมาบริจาคโลหิตเพิ่มขึ้น ในยุคที่ทุกคนต้องใช้ชีวิตแบบ New Normal และในเดือนหน้านี้ ทางบริษัทยังได้มีกิจกรรมทดสอบแข่งขันประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง กิจกรรมที่ทางบริษัทได้จัดขึ้นนั้น เพื่อให้ชาวจังหวัดศรีสะเกษมีความสุข และพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ